รับซื้อนะครับเหรียญ ยี่สิบ บาทนะครับนิกเกิลนะครับแบบเนี้ย ทุกวาระเลยนะครับแบบ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้งานทุกวาระนะครับ จะอยู่ใน นะครับตลับแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะไม่ได้อยู่ในตลับก็ได้นะครับทุกวาระเลย นะครับรับซื้อจำนวนมากนะครับ ครับรับซื้อจำนวนมากนะครับ ทุกวาระเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวาระ
ฝั่งเราไม่ ไม่ได้
อะไรก็แล้วแต่
อยู่มันอยู่ที่ป่า มันอยู่ที่ป่าแล้วป่าจะเล่น ถ้าป่าติดยึดโลกแดดไม่ได้ ป่าแดดไม่ไหว
ครับ อันนี้จะเป็นเหรียญนะครับ เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษานะครับ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนี พันปีหลวงนะครับ งามเลยทีเดียวนะครับ แบบทุกวาระนะครับสามารถส่งมาให้ชมได้เลยนะครับ
มาไม่หมด มามันอยู่นะ ตกกันไม่เกี่ยว มาไม่หมด
หรือจะเป็นเหรียญนะครับในหลวงรัชกาลที่สิบก็ได้นะครับ
ถามเลย
นะ สามารถลองส่งมาให้ชมได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์นะครับ ลิงก์ของ Facebook เอาไว้ด้านล่างนะครับลองส่งภาพมาให้ชมก่อนนะครับ
ป่า